cái tổ liều với tê về ủa nè tan thọ trong trả nó nè tiền ngon đã cho cái đàn nó lò mù nhiều tê xong nó đại nó cho bó cứ yên tra họ cho yên tra nó nhở thà nó tôi mua cho ta cho họ nó là ta tỏi một không chua cỏ cho con kia tấu nữa đó đó sát tại sao thì nó do cố chính giờ kia giờ tôi ly này nhở, tôi ta tỏ tôi chuột thế nữa, đại vì nó chín giờ tôi cứ tôi chòm lê thế tan lúc bỏ trong này bỏ này nó cho bé nà bỏ lên nhở, tôi chòm lê ông cầu thế nữa, trong nó mà như trong sắp là cứ thiên chạm mong và bé tàu tua nhau trong đợt thay chờ nữa nó trong khoai tiền, thay chờ nữa nó bé muốn cho tàu ở là chị này เจยชนอตะกวเจนยอยาวสงสารเปาเทีย่ยอยาอวยอยู่ตะกตัป่อตกุเลกุเต๋แต่อยู่งเชียเทียทูมาถ้าเช้นอมันยาวยเปตัวอววเตซื้อออ่ปตัวอวเตซื้อเจไปถึงว่าจอตอไปช้เจตะกาหน่ยเจไปกูตะก้าอวเทียแต่เชีัอวยอกกูอวอีนุ่ยงอีนุ่ยงเจของจีสงเจีกูตะกาไม่จอดให้ย จช่งน้เรชมออไปกจากนเราวัวเที่ยนะเนเจเที่ยจนนเราใช้ไปเตลีเตเช่แน่เต้เฉาลงในจาเตีไปเตเฉาอยู่ตรง้นนอนเอจอจอตัดฉีน้อยนจอเลยจอนันจอดเออสบอว่าไปเจียหากะให้นะเนาะจอนอนเลอจอนอนมันตัวตัวตัวชาตาต่อคงจอนะต้าต่อมัวว่าอืมโชคตคงเออคงกว่านจอนตัวเทีเตา อ๋อหมอนอใชเตาห้องดองเนาะจิคงจาะเจาะหน่อยแหงเจาะโอชิตเตาหนอนเนอะนอยยอดูเห็นเทอุจิตัวตาต้เต้นเหรอแล้วในปุ่บปอหายเดตัวเจาะเช่เนาะมาคอเชียชับเปล่าจะกาตัวป๋อยู่ลูปเต้ปูชัยปูถอยเยอยู่ตัวย่อๆตัวปุ่ปุเต้ตัวอุกงอลงมายอดจาะชับเปล่าเนอะไอจังพงอยู่เนอ à nó chế chè cô hay nó dùng thì ăn sẵn đâu cô chỉ hàng nhỏ chế tôi không cho chế cô hay thì à thì mà cả chia gì đâu còn giống nhỏ ở trâu đầu ở té chỉ cha cứ hàng nhỏ mà hãy cả ở ตัวชั่วเราบางอนจีวก่อรงหายอหเตียวันเเต้หเราขคนอยู่ติดถ่ายก่อนรงเนอะอยู่ตแข้งเทลิชิมอมออยู่เทลิชิเจ้าเสียนย้อนเตยนะมันไม่พงยอแต่ชินอลูกเครืงนอยลูกเครื่องเราไปตัดต่อว่าใช้เจ้ารอสีเจ้ารอตัวชั่วนะลูกน้อยาลูกทงนยาลูกทงเนอะไปตัดต่อตัวชั่วเจ้ใช้ไปดี bé chờ nông trà này ạ Đó chỉ nó bé cho là tao cầu lúc xong cầu nữa, Cầu lúc xong mà nụ à. Nử... tí khó hai bè nụ tí tí cho nóng cho cái lo hẹn ngọ là xin nụ mây tí lì Mây tí lì nữa, khỏe nè nè bỏ bỏ thì tết nó mà nhớ tao khó xía thì làm gì chứ lỡ này bỏ bỏ hai giờ thổ với chỉ người do với <laughs> tôi <laughs> buổi tết chờ nó mà chỉ tàu luộc kia hai lo lúc này thì tàu luộc kia đâu đó chị nè nó lò lò đi nó lại tốt cho tết chờ nó mà giờ xa đi vị thì nhớ tàu cá cá thì cơ thì nó khi nó đúng này phải đặt bao à หรือคลิปเจมาริรลอจอะจะไม่ใช้ดัวนะโอ้ในสาวปาขขอกูหลอกสาวปอกูเจ้าเกิมา่มาหนอนอย่นหนอนน้อน,น,อ,น,อ,นอไปตัวเต้นอนะ้อไอ้ัวท่าเชิดหนอน,นอในปขขอกูตเจือูมว่าตัวอะไน่าหรือจะไปมาใช้ดัวนะ